โอ้ฝนตกฝนตก สมุทรปราการ
เขียนเบอร์คุณส่งให้ผมนำแน่
ฮะ
เบอร์ผู้
แต่ เบอร์เรา
ผู้ส่ง
เออเอาอะไรเนี่ย
092 908 6319
500 บาท
ฮะ
500
500นี่อย่าง กระต่าย
กระต่าย
โอ้